ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาต รายงานผลประกอบการนะครับการทำ YouTube ยอดวิวช่อง บอบู Channel นะครับนับตั้งแต่ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ยอดตกนะยอดวิวตก ตกอย่าง ฮวบฮาบ นะตกแบบตกแบบเละเทะเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร กระทั่งเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้วันพุธ อาการดีขึ้น ยอดกลับมา พุ่งกระฉูดเหมือนเดิม ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมทำไมมันสวิงไปสวิงมาทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงวันอาทิตย์ตกวันจันทร์ตกวันอังคารตกพอวันพุธกระโดดบึ๋งนะดีตัวขึ้นมา อ๋ออะไรนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกเมื่อคืนอ่าคืนวันอังคารพวกพี่ๆ เขาบุกไปอัด เอซีมิลานสามประตูต่อหนึ่งแหมเสียดายครับ คือเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา European Night ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก Night มันเตะคืนเดียวกับแมนยูเล่นถ้วย ลีกครับสำหรับคุณหนูหนูมิกกี้เมาส์ครับอะไรแบบเนี้ย ผมก็ด้วยความที่เป็นเด็กผีอ่ะ มันก็ต้องทำหน้าที่ของเด็กผีก็เลยต้องดูแมนยู ไม่ได้มีโอกาสดูพวกพี่ๆนะทำภารกิจที่เมืองมิลานแต่เห็นจากสถิติแล้วนะฮะก็ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรคือไปเยือนมิลานทีไรเนี่ย ควักชัยชนะกลับออกมา เป็นประจำ และล่าสุดก็ไม่ได้มีปัญหาโอ้โห นอกจากจะชนะด้วยสกอร์สวยงามสามประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราไปดูรูปเกมนะผมไปดูไฮไลท์ดูรูปเกมดูสถิติ นะดูสถิติต่างๆเหนือกว่าเยอะเหมือนบอลคนละคนละชั้นน่ะ คือไล่ต้อนมิลาอ่าไล่ต้อนมิลานอยู่ข้างเดียว นะฮะเนี่ยแหละคือทีมที่ ทีมที่ดี มันจะมีความผิดพลาดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น แล้วสามารถที่จะ ดีดตัวกลับมานะฮะภาษาอังกฤษใช้คำว่า strike back นะลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่พลาดท่า พ่ายนะฮะ Nottingham Forest เมื่อคืนวันเสาร์เมื่อวันเสาร์ สามารถที่จะ strike back กลับมาได้สำเร็จในเกมที่ บุกไปเยือนมิลานนะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รูปแบบใหม่ นะพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เล่าเรื่อง ซูเปอร์คอมนะซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ขออนุญาตเล่าเรื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ล่าสุดให้ฟังดีกว่า นะล่าสุดเนี่ยหลังจากที่พรีเมียร์ลีกผ่านไป ครบ หนึ่งเดือนนะครับครบหนึ่งเดือนเตะกันไปแล้วสี่นัด มันก็ได้เลิกที่ ซุปเปอร์คอม จะออกมาคำนวณนะครับออกมาทำนายหรือพยากรณ์นะครับว่าตอนจบ ของศึกพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันจะออกมาอย่างไร <laughs> นะก็ขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันก็ซูเปอร์คอมมันมีหลายเจ้านะฮะก็เจ้านั้นเจ้านี้หนังสือพิมพ์สื่อนี้ก็มีเจ้าหนึ่งของอีกสื่อของอีกเจ้าก็มีนะก็ มีหลายเครื่อง <laughs> มีหลายเครื่องเขาจะใช้ ข้อมูลนะประมูลเอาจากข้อมูลก็คือ ศักยภาพทีม ตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บนะครับผู้จัดการทีมเป็นใคร นะครับประสบการณ์เป็นอย่างไรโปรแกรมการแข่งขันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจับมายำรวมกัน แล้วก็ประมวลผลออกมาโดย อัจฉริยะอย่างซูเปอร์คอมพิวเตอร์ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ย นะก็ถ้าทำนายแชมป์นะ ถ้าเอาอันดับเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยมันอาจจะใกล้เคียงแต่อาจจะไม่ถูกแบบเป๊ะๆแต่ถ้าทำนายแชมป์เนี่ย ก็ถ้าสี่ปีล่าสุดสี่ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย ก็เห็นเขาทำนายว่าเห็นไอ้ซูเปอร์คอมเนี่ย มันทำนายว่าแมนซิตี้คว้าแชมป์นะครับซึ่ง เอาตรงๆ ไม่ต้องใช้ซูเปอร์คอมก็ได้นะเอาแม่ยายกูเอา น้องเมียเพื่อนพ่อลูกป้ามาทำนาย ก็น่าจะออกมาเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละแต่ฤดูกาลนี้นะครับมีอะไรพลิกโผมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับซูเปอร์คอมทำนายพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อืม อันดับแรกไปดูโซนตกชั้น <laughs> บิ๊กแมตช์โซนตกชั้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะซูเปอร์คอมนะฮะทำนายทีมตกชั้นสามทีม ทีมบ๊วยเลยนะฮะเริ่มที่ทีมบ๊วย เขาให้น้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์ นะครับทีมต่อมาก็เป็นน้องใหม่เหมือนเดิมเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจาก แชมเปี้ยนชิพก็คือนักบุญเซาท์แฮมป์ตัน ซูเปอร์คอมเนี่ยให้อิปสวิชกับเซาท์แฮมป์ตัน ตกชั้นกลับลงไปอยู่ในแชมเปี้ยนชิพเหมือนเดิมนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วถ้ายังจำกันได้น้องใหม่สามทีมนะครับเบิร์นลี่ลูตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดแล้วก็มีอายุอยู่แค่ฤดูกาลเดียวก็มีอันเป็นไปล่วงหล่นกลับไปพร้อมกันทั้งหมดสามทีมแต่เหตุการณ์แบบเนี้ย ใครๆอาจจะนึกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไม่บ่อยนะนานๆจะเกิดขึ้นทีนึงที่มีน้องใหม่ตกชั้นพร้อมกันเนี่ยทั้งสามทีมคือพูดง่ายๆว่า มัก จะมีน้องใหม่อย่างน้อยนะฮะ หนึ่งทีมที่รอด อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีน้องใหม่หนึ่งทีมที่รอดไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์น้องใหม่ตกชั้นพร้อมกันทั้งสามทีมอย่างน้อยๆมีหนึ่งทีมที่รอดบางฤดูกาลมีสองทีมที่รอดและบางฤดูกาลก็รอดหมดเลย แต่ซุปเปอร์คอมทำนายฤดูกาลนี้น้องใหม่สองทีมไม่รอดคืออิปสวิชกับเซาแธมป์ตันส่วนอีกหนึ่งทีมน้องใหม่หน้าเก่าทีมของคนไทยจิ้งจอกสยามนะฮะเลสเตอร์ซิตี้เขาให้รอดแหม่แบบนี้ใครๆก็ต้องทายว่า ซูเปอร์คอมมันคงให้เอเวอร์ตันแน่เลยเล่นมาสี่นัดแพ้แม่งสี่นัดนะยิงประตูได้นำ สองศูนย์ สุดท้ายแม่งโดนยิงแซงดูแล้วน่าจะถึงเวลาที่ทีมลูกอมต้องหล่นชั้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ปรากฏว่าซูเปอร์คอมยังเชื่อนะครับ ยังเชื่อมือของชอนไดซึ่งตอนนี้ตูดร้อนเผาๆเลยไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกสัก กี่น้ำไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ เขาให้เอเวอร์ตันรอด ให้เลสเตอร์รอด ส่วนทีมที่ซูเปอร์คอมแม่งให้ตกชั้นน่ะ คือทีมที่แม่งเพิ่งบุกไปเชือดพวกพรี่ๆเมื่อวันเสาร์อย่าง Nottingham Forest ไอสัตว์ มันก็ยังมีทางเป็นไปได้นะฮะแต่ดูจาก Forest ฤดูกาลเนี้ยเฮ้ยมาดีว่ะ นูโน่เอสปิริโตซานโตขุนอินเนี่ย ยังคุมทีมนะฮะฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้อยู่หัวตารางอ่ะ มันก็ดูดูดูวิธีการเล่นดูทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าตกชั้น นะผมว่าไอ้เรื่องตกชั้นเนี่ย ซูเปอร์คอมน่าจะทำนายผิดแต่ผมเห็นด้วยนะ เห็นด้วยตรงที่อิปสวิชกับเซาแธมป์ตันเนี่ยไม่น่ารอดอีกทีมนึงเนี่ย นะโหมันก็มีเอเวอร์ตันเนี่ยตอนนี้เป็นตัวเต็ง นะฮะหรือแม้แต่วูฟ ก็อยู่ในข่ายคริสตัลพาเลซอืม เอ๊ะเสาร์นี้เจอกันนี่หว่า <laughs> อ่ะก็สรุปนะฮะสามทีมที่ซูเปอร์คอมให้ตกชั้นก็มี อิปสวิช เซาแธมป์ตัน และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งผมไม่เห็นด้วยทีนี้ไปดูบนหัวตาราง เด็กผีเด็กหงนะครับอยากจะฟังและอยากจะรู้และทีมตัวเองเนี่ยไอ้ซูเปอร์คอมมันจะทำนายให้เท่าไหร่ แชมป์เนี่ยผมพูดแชมป์ก่อนเลยแชมป์มันไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร นะฮะถ้าไม่โดนตัดแต้มนะคดีหนึ่งหนึ่งห้าซะก่อนเนี่ย มันค่อนข้างจะ แบเบอร์ไหมก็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 ประมาณนั้นนะฮะเขาคือแชมป์เนี่ยซูเปอร์คอมแม่งก็ทาย ใครแม่งก็ต้องทายแหละว่าแมนซิตี้ผมก็มองว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ทุกขุมกำลังแต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ เควินบราวเนอร์เจ็บแล้วนะฮะเจ็บอีกแล้วฮะอืมนะก็ แชมป์เขาให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมี เก้าสิบสอง แต้ม โอ้โห ทะลุ เก้าสิบ แต้มอีกแล้ว ส่วนรองแชมป์บอกไปเลยก็ได้นะครับ รองแชมป์มี แปดสิบเจ็ด แต้ม เขาให้ อาร์เซนอล นะครับ ให้อาร์เซนอล เป็นรองแชมป์ อันดับสามกับอันดับสี่เนี่ย คือตอนแรกผมมองนะฮะ ถ้าเอาเอาตัวผมนะ ไม่ต้องใช้ซูเปอร์คอมนะ สามอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลเนี้ย มันแน่ๆ มันมันไม่มันไม่พ้นจากสามทีมคือแมนซิตี้ อาร์เซนอล นะ แล้วก็พวกพี่ๆลิเวอร์พูลไม่ไม่น่าพ้น แต่ซุปเปอร์คอมเห็นต่างครับ ซุปเปอร์คอมแม่งเห็นต่าง มันคำนวณออกมานะฮะ อันดับสาม <laughs> เพื่อให้พี่ใจเย็นนะฮะ ใจเย็นนิดนึงควบคุมอารมณ์นิดนึงนะฮะ อันดับสามแม่งให้เชลซีเว้ย นะ แม่งให้เชลซี แล้วก็อันดับสี่ คือ ลิเวอร์พูล ก็แสดงว่า ซูเปอร์คอมเนี่ยเขายังไม่เชื่อมือของ อาร์เนอร์สล็อตซึ่งต่อไปผมจะไม่เรียกเขาว่าอาร์เนอร์สล็อตแล้ว ไม่ใช่กลัวโดนแบนนะคำว่าสล็อต ผมจะเรียกเขาว่า King Arner เหมือน King Arthur King Arner ซูเปอร์คอม บอกเลย มึงเล่นกับไฟและมึงรู้จัก King Arner รวมถึงพวกพี่ๆเนี่ย น้อยไปมึงให้เขาอันดับสี่ได้ไงสัตว์ นี่ถ้าผมเป็นเด็กของผมเยี่ยวรถเครื่องคอมไม่พังเลยเหี้ย นะครับลิเวอร์พูลได้อันดับสี่ เอาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> เป็นยังไงล่ะ เห็นอันดับที่ซุปเปอร์คอมมันทำนายออกมาแล้วนะฮะ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะแม่น มันจะกวนตีน นะ หรือมันจะอะไร แม่งให้แมนยูกูอยู่อันดับแปดเท่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกสัตว์ นะฮะซุปเปอร์คอมเขายังไม่เชื่อมืออ่ะนะยังไม่เชื่อมือของเอริกเทนฮากแม้ว่าล่าสุดจะถล่มบาเซโลนี่ เจ็ดประตูต่อศูนย์นะบุกอัดแซมตันสามศูนย์ แต่เขายังไม่เชื่อมือ เขาให้อันดับแปด อันดับห้าคือนิวคาสเซิล นะฮะอันดับหก แม่งให้เวสต์แฮมเว้ย อันดับเจ็ดท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับแปดให้แมนยู อันดับเก้าให้คริสตัลพาเลซอันดับสิบแม่งให้แอสตันวิลล่า ก็ถ้าเอาตามเหตุผลของซูเปอร์คอมนะ อาจจะมองว่าวิลล่าเนี่ย ต้องไปเล่นในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะอย่างต่ำๆเนี่ยต้องเล่นแปดนัด อาจจะต้องบวกเพลย์ออฟอีกสองนัดนะครับไม่เหมือนฤดูกาลที่ ที่แล้วที่ทำอันดับได้ดีติด top four เนี่ยเพราะว่ากลางสัปดาห์มันไม่มีบอลถ้วยให้เล่นมันไม่มีถ้วยยุโรปให้ให้ให้มาตัดกำลังเขาอาจจะมองว่า วิลล่าอาจจะต้องแบบไปทำศึกหนักแต่ดูสิวิลล่าเมื่อวันก่อนก็บุกไปถล่มยังบอยเบิร์นเละเทะไปหมดดูแล้วไม่ค่อยมีผลอะไร นะเพราะฉะนั้น ไอ้ซูเปอร์คอมเฮงซวยไอ้ที่ผมเอามาเล่าเนี่ย แม่งให้แมนยูอันดับแปดให้ลิเวอร์พูลอันดับสี่ ให้ฟอเรสต์ตกชั้นให้วิลล่าอันดับสิบเพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยนะฮะ ซูเปอร์คอมเครื่องนี้แม่งเป็นซูเปอร์คอม เจ๊งกระบงเฮงซวยส้นตีนไอ้สัตว์เยี่ยวรถแม่งเลยกระทืบแม่พังไอ้เหี้ย